ญาติธรรมที่หน้าเวทีและที่บ้านนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย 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 พี่น้องวันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะ เราจะถึงสองปีของการที่จะ เผชิญหน้ากับมารร้ายทางสังคมประเทศไทย เดือนนี้เดือนสิงหา วันที่ยี่สิบสองนี้ครบรอบสองปีของการกลับมาของนักโทษชายทักษิณชินวัตร เหยียบแผ่นดินไทย แล้วก็ก้าวออกจาก เรือนจำโดยไม่ต้องเข้าห้องขัง ภายใต้ ที่ พี่น้องคปท.พี่น้องที่เห็นตรงกันว่า เราปล่อยเรื่องนี้ ให้เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปของสังคมไทยไม่ได้ สองปีที่เราลุกขึ้นมา เราก็ยืนยันบนหลักการว่าเราจะต้องรักษาเอาไว้ซึ่ง กระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเสาหลักหรือเป็น เรื่องหลัก ที่ทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขปกติสุข ในโลกใบนี้ ถ้ากระบวนการยุติธรรมถูกท้าทายถูกทำลาย ธรรมะที่เรา รักษาตัวเองชีวิตครอบครัว ชีวิตของสังคมโลกก็จะวุ่นวายไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ เพราะ ไม่มีกติกาทางสังคมที่จะควบคุมคนชั่ว ที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย กฎหมาย นั้นมีศักดิ์ต่ำกว่าธรรมะ หลักธรรมของพระพุทธองค์หลักธรรมของศาสดาทั้งหลายนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของการ ควบคุมจิตวิญญาณ ของผู้คน บางลัทธิก็เอาแค่พบพระเจ้า แต่หลักใหญ่ๆของพุทธก็คือ ไม่มีโลกหน้าสำหรับใครมีไม่กลับมาแล้วก็คือไปเลยไปแล้วไปรับไม่กลับมาเกิดก็คือไปเรื่องของนิพพาน หลักการทั้งหมดนี้เป็นหลักการของทำให้มนุษย์นั้นแตกต่างกว่าสัตว์ เดรัจฉานอย่างไร นั่นคือลัทธิของความเชื่อที่ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างกว่าสัตว์เดรัจฉาน พี่น้องครับที่ผมพูดเรื่องนี้ด้วยเหตุผลก็คือว่า พวกเราเริ่มคิดกันมากขึ้นว่าเวลาสองปีที่เราสู้กับทักษิณชินวัตร มาจนถึงเวลานี้มันยุ่งอีลุงติงนางพอสมควร แต่ด้วยสติของพวกเรา ซึ่งแน่นอนครับ ญาติธรรมหรือบรรดาพระคุณเจ้าที่มาร่วมกับเรา หรือพระคุณเจ้าที่ดูอยู่ที่บ้านที่เอาใจช่วยเรานั้น อยู่ที่ว่าใครปฏิบัติ มากกว่ากันหรือไม่อย่างไรก็เป็นลดหลั่นกันสติของแต่ละคน สมาธิของแต่ละคนไม่มีเท่ากัน ดังนั้นเองแต่ความมุ่งมั่นที่เป็นหนึ่งเดียวกันพี่น้องก็คือต้องการให้สังคมไทยอยู่อย่างสงบสุข สังคมโลกอยู่อย่างสงบสุข ดังนั้นเองเนี่ยปัญหามันตกผลึกกันแล้วว่า เราจะจัดการปัญหาให้บ้านเมืองนี้ สงบสุขโดยเร็ววันได้อย่างไร แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าพญามาร ก็เหลือทน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พญามารกลุ่มเดียวหรือคนคนเดียวใน เรื่องของทักษิณชินวัตร แต่มันเป็นเครือข่ายของความชั่วร้ายที่กัดกินประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องที่เรามีมาการปกครองหลุดจากสถาบันกษัตริย์มาจนมาเป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตยที่ล้มลุกคลุกคลานปฏิวัติบ้างใครเอาอำนาจไปกระบวนการที่รับช่วงอำนาจมาจากสถาบันกษัตริย์ ซึ่งไม่ได้สถาปนาความเป็นธรรมที่เรียกว่าไม่ได้เอาธรรม มาคู่กับการหลักการปกครองมันก็เลยทำให้บ้านเมืองวุ่นวายเพราะว่า ผู้คนที่เข้ามาถืออำนาจนั้น เห็นอยู่อย่างหนึ่ง จากเดิมเนี่ยเขาไม่เห็นภาพรวมว่าประเทศนี้เนี่ยมันมั่งคั่งแค่ไหน เขาเห็นความมั่งคั่งของประเทศไทยเขาเห็นความมั่งคั่งของ โลกใบนี้ว่ามันมี ความมั่งคั่งแค่ไหน ด้วยความโลภ ก็เลยทึกทักว่าอยากจะได้เอามาเป็นสมบัติ ส่วนตัวส่วนพวก มันก็เลยทำให้ทั้งโลกและก็ประเทศไทยวุ่นวาย วันนี้ ประเทศใหญ่ๆ ก็แน่นอนเผชิญกันว่า จะครองโลกนี้อย่างไรภายใต้ทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคง ก็สู้กันไปในประชาคมโลก ทางฝากตะวันตก ก็นำโดยสหรัฐอเมริกา ฝากตะวันออกบ้านเราก็นำโดยพญามังกรก็คือจีน ที่สุดแล้วโลกทั้งใบมันก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกันในรูปแบบของการที่จะทำอย่างไรให้เกิดความ balance แต่ที่สุดแล้วครับกว่าจะเกิดการ balance กันก็คือความสมดุลของประชาคมโลก มันจะต้องเกิด บางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าวิกฤต ของสังคมโลกเกิดขึ้นและแน่นอนอนาคตข้างหน้า เจอแน่อยู่ที่ว่าจะมาในรูปแบบไหน บางภูมิภาคก็ใช้อาวุธสงครามห้ำหั่นกันเป็นหย่อมๆบ้านเราในส่วนของอาเซียน เราตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่ไหนนอกจากรบกันเองที่ฝั่งพม่า เขาก็จัดระเบียบบ้านเขา แต่ในอาเซียนนั้นเนี่ยแน่นอนครับมันมีรอยเปราะบางอยู่ระหว่างกัมพูชากับไทย สถานการณ์มันก็เลยเกิดขึ้นง่ายๆเพราะว่ามันมีทั้งกลุ่มคนภายนอกที่ต้องการประโยชน์และกลุ่มภายในทั้งสองประเทศนี้ต้องการประโยชน์ การต้องการประโยชน์ที่ไม่ได้บนประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติมันก็เลยทำให้เกิดสภาวะการใช้เครื่องมือทางสังคมที่แทนที่จะใช้ในการรักษาความไว้ซึ่งความสงบร่มเย็นของประเทศตัวเองและความมั่งคั่งของประชาชนในประเทศกลับกลายเป็นว่าเอาเครื่องมือเหล่านั้น มาห้ำหั่นเพื่อที่จะให้ตัวเองได้อยู่อำนาจเพื่อเสวยประโยชน์ต่อไป พี่น้องครับ การต่อสู้ สู้รบระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาผมถึงบอกกับพี่น้องว่า ระหว่างประเทศกัมพูชากับเรานั้นเนี่ยโดยประชาชนแล้วเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับอยากจะลุกขึ้นมา ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกันทหารทั้งสองประเทศก็ไม่มีทหารฝ่ายใดหรอกครับที่อยู่ๆแล้วเนี่ยอยากจะเดินเข้ามาชกกันหรือใช้อาวุธสงครามห้ำหั่นกัน ทหารมีสายบังคับบัญชามีหน้าที่ชัดเจนในการปกป้องอธิปไตยของสองประเทศ ทหารยังคงขึ้นตรงกับการปกครองทางการเมืองของประเทศนั้นๆประเทศไทยกับกัมพูชามีภาวะที่ต่างกันและคล้ายกัน ในหลักของการปกครองของประเทศกัมพูชาก็คือกระบวนการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมมากกว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยมีสถาบันโครงสร้างคล้ายกับประเทศไทย แต่การดำรงอยู่นั้นเนี่ยก็น่าสงสารพี่น้องกัมพูชา แต่พี่น้องฝั่งไทย เราก็ต้องสงสารตัวเองพี่น้องครับ ตั้งแต่เรา หลุดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์มาจนถึงทหารในสองสี่เจ็ดห้ามาจนถึงปัจจุบันมาถึงนักการเมืองที่สถาปนาระบอบประชาธิปไตย เราก็ทุลักทุเลมาจนถึงณเวลานี้มันมีคำถามว่า เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรครับ มันเกิดขึ้นเพราะคนไร้คุณธรรม อยู่บนฐานการปกครองคนที่มีอำนาจ ขาดคุณธรรมไร้คุณธรรม มันเลยทำให้ ทั้งสองประเทศ ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งและก็ใช้ เครื่องมือในการดูแลปกครองประเทศตัวเองเข้าห้ำหั่นกันพี่น้อง วันนี้ถ้าเราไม่สามารถจัดการการเมืองฝั่งไทยได้ให้สงบราบคาบ เราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาประเทศไปได้ เช่นเดียวกันอานิสงส์ของการจัดการการเมืองในประเทศไทยให้เข้าที่เข้าทางในเรื่องของการเมืองที่มีคุณธรรม มันก็จะส่งผลอานิสงส์ไปที่ประเทศรอบข้างรอบบ้านเรา ดังนั้นเอง สภาพการที่เกิดขึ้นณเวลานี้มันเป็นวิกฤตของประเทศไทย เราหันกลับมาดูตัวเราเองว่าเราจะจัดการปัญหาประเทศเราอย่างไร วันที่ ยี่สิบสอง สองปี พวกเราในฐานะผู้คนที่เป็นหัวขบวนหลักในการ เคลื่อนไหว ก็นั่งคุยกัน ว่าเราจะทำยังไงกันต่อกับบ้านเมืองนี้ ดังนั้นโจทย์ปัญหามันมีทั้งปัญหาเฉพาะหน้ากับปัญหาเรื่องอนาคตจะพาประเทศพาประชาชนไปทางไหน ดังนั้นเองเราต้องใช้สติ ใช้ความรู้ ใช้ความสามารถ และแน่นอนครับ ใช้ความอดทนอดกลั้น เป็นอย่างมากต่อการที่จะร้อยเรียง วางแบบวางแผน และก็ชี้แจงกับพี่น้องประชาชน มันไม่สามารถทำได้ด้วยมือของผู้คนที่เป็นกำลังหลัก หรือพี่น้องลำพังที่อยู่ที่นี่เท่านั้น แต่เรา เข้าใจในสถานการณ์นี้ตั้งแต่เกิดเวทีมาจนถึงเวลานี้ เราก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเห็นพิษเห็นภัยเห็นปัญหาของบ้านเมือง และก็ตั้งคำถามว่าเราจะไปไหนต่อกันสำหรับประเทศไทย ก่อนอื่นผมต้องบอกกับพี่น้องว่า ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนมาถึงเวลานี้ การเจรจาสงบ การหยุดยิง เราต้องทวนก่อนครับพี่น้องว่า เราเสียอะไรไป เพราะว่าด้วยเหตุผลก็คือว่าณเวลานี้เนี่ย การสูญเสียของชีวิตทหาร การสูญเสียชีวิตประชาชน การบาดเจ็บล้มตายของพี่น้องประชาชน การบาดเจ็บล้มตายของพี่น้องทหาร และความเสียหายของประเทศไทย ไม่มีใครพูดถึงว่า สิ่งเหล่านี้ ใครจะรับผิดชอบ ผมทวนด้วยเหตุผลเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่มีผู้คนฟังอยู่ที่นี่และเราก็ถ่ายทอดไป ผมต้องย้ำกับพี่น้องว่าการปะทะกันด้วยอาวุธของทหารทั้งสองฝ่าย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยทหารฝั่งไทยไปเริ่มก่อน มันมีปฏิกิริยาของการเกิดขึ้นเพราะฝ่ายการเมืองของสองประเทศ มีประเด็นปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนของการบริหารประเทศ สองตระกูลทำให้เกิดสงครามระหว่างไทยกัมพูชา และประเทศไทยไม่ได้เริ่มก่อน ดังนั้นเองประเทศไทยมีความเสียหายพลเรือนเสียชีวิตไป สิบสี่ ราย บาดเจ็บ สามสิบเก้า รวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับบาดเจ็บ ห้าสิบสาม คน ทหาร สิบหก นายเสียชีวิต บาดเจ็บ สองร้อยห้าสิบเก้า รวมทั้งสิ้นบาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน เจ็ดพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ต้องได้รับความเดือดร้อน แปดแสน คน อพยพณเวลานั้นออกจากบ้านเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น คน นี่คือข้อมูลที่สรุปตอนหยุดยิงจนถึงเวลานี้ ตัวเลขนี้ต้องเป็นการตั้งคำถามว่าใคร จะเป็นผู้รับผิดชอบ แน่นอนรัฐบาลไทยภายใต้การนำของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ตอนนี้หยุดให้ปฏิบัติหน้าที่แล้วเอาผู้รับใช้ที่ใช้ได้ดีเลย นั่นก็คือภูมิธรรมเวชยชัยที่พวกเราเรียกว่าปราสาทภูมิต่ำ มาเป็นผู้รักษาการซึ่งรับใช้ได้ดีมากและณเวลานี้เป็นคนคนเดียวที่ทักษิณชินวัตรบอกว่าให้เล่นบทนำเอาให้หนำใจ และเขาก็ทำได้หนำใจดั่งใจทักษิณครับพี่น้องครับ แต่ประเด็นปัญหาก็คือเขาก็สร้างปัญหาเป็นร่องเป็นรอยทำให้ประเทศไทยมีความสุ่มเสี่ยง ที่เราจะเสีย อธิปไตยในเรื่องของทั้งสองอย่างก็คือดินแดนและอธิปไตยทางด้านเศรษฐกิจในเชิงของกระบวนการบริหารจัดการโดยรัฐบาลที่ ต้องบอกว่าพิกลพิการขาดความชอบธรรมตั้งแต่คลิป อังเคิลจะเอาอะไรแล้ว นั่นหมายความว่านั่นคือเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมือง พี่น้องครับ การเจรจาล่าสุด ซึ่งบอกว่า จี บี ซี ที่มาเลเซียครั้งที่สอง ให้กลับมาเจรจากัน อาร์ บี ซี ที่เขตแดนระหว่างกองทัพฝั่งไทยกับกองทัพฝั่งกัมพูชา วันนี้ ในส่วนของทางด้านใต้กองทัพภาคที่หนึ่งเจรจาแล้วล้มเหลว ตอนนี้รอการเจรจาระหว่างชายแดนด้านบนกองทัพภาคที่สองกับกองทัพ กองพลที่ห้าของฝั่งนู้นแหละครับต้องคุยกัน แต่ทำให้ผมเจ็บใจและก็ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งว่า เรามีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ต้องบอกกับพี่น้องว่าเราจะต้องบอกกล่าวกับทาง ผู้ที่จะไป เจรจาครั้งที่สองในเรื่องของ จี บี ซี วันนี้คุณณัฐพลเดี๋ยวนะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้อำนวยการสบทก ก็คือ ศูนย์บริหารจัดการ ศูนย์เฉพาะกิจ บริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์นี้ ภูมิธรรมเล็งเอาไว้แล้วว่าน่าจะต้องยุบคืออยากจะให้เกิดภาพของสถานการณ์ชายแดนสงบโดยเร็วเพราะฝ่ายการเมืองไม่ต้องการเห็นภาพว่าไม่ปลอดภัยเพราะเสียคะแนนเสียง นี่คือในส่วนของฝ่ายการเมืองแต่ที่ผมหยิบมาบอกว่า ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ สื่อมวลชนก็ถามว่าการประชุม จี บี ซี ครั้งที่สองเนี่ยหลังจากที่ไปประชุมที่มาเลเซียแล้วได้ข้อเสนอหรือข้อสรุปว่าสิบสามข้อที่กัมพูชาต้องปฏิบัติแล้วอีกสองข้อกัมพูชาไม่รับก็คือเรื่องของทุ่นระเบิดให้เคลียร์ทุ่นระเบิดกับเรื่องของ ไอ้แก๊งสแกมเมอร์ให้ปราบให้หมดเนี่ยสองข้อนี้กัมพูชาไม่รับเนี่ย และก็ถูกตั้งคำถามว่าแล้วเรายอมได้อย่างไร ไอ้สิบสามข้อที่ผมบอกว่าพวกเรายังงงว่ามันเราประเทศไทยได้หรือเสียเนี่ยแต่ตอนนี้พอสรุปแล้วอ้าวเฮ้ยเรามันเสมอตัวแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็เพลี่ยงพล้ำในการเจรจาอีกและครั้งที่สองที่จะไปเนี่ยที่เขาถามเนี่ยนักข่าวถามว่าท่าน ไอ้ จี บี ซี ครั้งที่สองเนี่ยจะประชุมเมื่อไหร่ และประชุมที่ไหน พลเอกณัฐพลบอกว่า ตอนนี้ต้องรอให้การประชุมของทั้งสองฝ่ายทหารในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ประชุมให้เสร็จก่อน แล้วก็ถึงจะรู้ว่าจะประชุมเมื่อไหร่แต่ สถานที่พี่น้องครับ ผมเห็นแล้วผมบอกว่าเอ้า เขากำหนดกันไว้เนี่ยนะ อ๋อเวลาวันเวลาด้วยก็คือวันที่แปดถึงวันที่สิบกันยายนนี้ จะไปประชุมที่เสียมราช กัมพูชา พี่น้อง พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยที่จะไปประชุม จี บี ซี เนี่ยพี่แกก็จะพาคณะเนี่ยไปประชุมที่กัมพูชา แล้วคนไทยทั้งชาติสื่อมวลชนใครๆเขาก็ถามอ้าว ไปประชุมทำไมที่กัมพูชาถ้าเราไปเท่ากับเรา ไอ้นี่เอาอีกแล้วจะไปประชุมที่กัมพูชา พี่น้องครับผมก็เลยบอกเฮ้ย ท่านพูดแล้วก็ท่านไม่เคยบอกเขาเลยว่าเฮ้ยทำไมทำไมไม่มาประชุมประเทศไทย ทำไมต้องไปประชุมที่กัมพูชา สุดท้ายครั้งที่แล้วเราบอกว่าถ้าไม่มาไม่ไปประชุมกัมพูชาเราไม่ให้ไป ถ้าไม่มาฝั่งไทยก็ไม่เป็นไรแต่หาพื้นที่เป็นกลางที่เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ชอบนะครับว่าไปประชุมที่มาเลเซียแต่ขบวนมันเคลื่อนมาแล้วที่มาเลเซียเขาเริ่มเป็นกลาง นี่ก็คือ สิ่งที่เราบอกว่า อะไรกันวะเนี่ย แล้วเราเนี่ย มันจะทำให้เกิดความไว้วางใจกับฝ่ายการเมืองได้อย่างไร ตั้งแต่หยุดยิงมาจนถึงเวลานี้รวมไปถึงการเจรจาและการนำเสนอข้อมูลต่อต่างประเทศเนี่ย พี่น้องครับฝ่ายการเมืองเนี่ย มันเดินแบบเต่าต้วมเตี้ยม มันเดินแบบงงๆ มันมีเจตนาทำให้ ประเทศไทยเนี่ย ดูเหมือนจะเขาเรียกว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยชกไม่สมศักดิ์ศรี ไอ้เจ้าของค่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้อง เบิร์ดกะโหลกแล้วไล่ออกไปแล้ว ถ้าเป็นมวยนะ แต่นี่เนี่ย วันนี้นี่ที่เราเนี่ยดูเหมือนเราดูจะชนะกัมพูชาทั้งเรื่องของการรบ และเรื่องของการสื่อสารการเมืองระหว่างประเทศและในประเทศเนี่ย ทหารทำทั้งนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่าประเทศไทยตั้งแต่รบกับกัมพูชามาเนี่ย มันเหมือนไม่มีรัฐบาลใช่ไหมครับพี่น้อง มันเหมือนไม่มีสภาผู้แทนใช่ไหมครับพี่น้อง มันเหมือนไม่มีวุฒิสภาใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้คือความล้มเหลวของฝ่ายการเมือง พี่น้องครับ ผมก็บอกกับพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าก่อนที่จะเราจะคุยกันมากมายเนี่ยนั่นก็คือกระบวนการเผชิญหน้าระหว่างไทยกัมพูชาที่หยุดยิงกันณเวลานี้ถ้าไม่จัดการให้รัฐบาล คือจริงๆเราก็อยากให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วเนี่ยนะ ไป ชุมนุมใหญ่กันสองครั้งแล้วยังไม่ออก แต่ก็เราก็ต้องรอนะอดทนรอแบบ หวานอมขมกลืนน่ะ มันก็ต้องทนเนี่ยเพราะเราสู้กันแบบตามกติกานี่หว่า ทีนี้เนี่ยไอ้เผลอๆพี่น้อง เมื่อวันที่ สิบสาม เดี๋ยวนะฮะ การประชุม พิจารณาเรื่องของงบประมาณ สิบสามถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมพี่แกผ่านงบประมาณไป สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นล้านบาท เป็นที่เรียบร้อย และไอ้สามล้านกว่าเนี่ยสามล้านล้านมันไม่ใช่แค่สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นนะ มันสามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นล้านบาทก็คือเกือบสี่ล้านล้านน่ะ เกือบสี่ล้านล้าน ภายในงบประมาณเนี่ย มันมีเงินกู้ ที่เราต้องกู้มา ที่รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เรา ที่รัฐบาลเนี่ยต้องกู้มาเติมเนื่องมาจากว่าเราเก็บรายได้เนี่ยไม่ถึงเราได้แค่เก็บได้ได้ประมาณสองล้านเจ็ดแสนกว่า มันขาดอยู่ไปกู้มาอีกแปด แปดแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท ที่ผมเคยบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากู้มา กู้มาแจก กู้มาโกงกันแล้วนะรัฐบาล นี่นะฮะ ส่วนประชาชนเราเนี่ยตอนนี้ก็กู้มากินกู้มาใช้ ประเด็นปัญหาก็คือว่า มันมีงบอยู่อีกก้อนในสามล้านนั้นเนี่ยเอาไปไว้เป็นงบกลางไอ้งบกลางเนี่ยหกแสนกว่าล้าน ให้อำนาจคนที่ใช้ก็คือไอ้นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเป็นคนใช้ หกล้านหกแสนกว่าล้าน พี่น้องครับผมหยิบเรื่องนี้มาเนี่ยให้เห็นภาพว่าขณะที่ประเทศและประชาชนผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อรักษาอธิปไตย แต่นักการเมืองบ้านเราแน่นอนงบประมาณมันต้องเอาไปใช้ แต่พี่น้องครับ เรื่องราวที่บอกเอาไว้ว่าวันนี้เนี่ยยังกู้มากินกู้มาใช้กู้มาโกงกันอยู่เนี่ยเขายังทำกันอยู่ ประเทศมันไปไม่ได้อย่างที่พี่น้องบอกนะครับว่าพี่น้องครับเรากู้ บริหารหนี้มาเนี่ยนะครับเรากู้มาเพื่อบริหารประเทศ ยี่สิบปีแล้วนะ กู้มาเพื่อพัฒนาประเทศ แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า ไอ้งบสามล้านกว่าเกือบสี่ล้านล้านเนี่ย เรามีงบที่เอาไปใช้ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองเนี่ย เป็นเขาเรียกว่างบพัฒนาเนี่ย งบที่เราใช้ในการลงทุน มันแค่ แปดแสนหกหมื่นสี่พัน ล้าน ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้ พี่น้องครับ และมิหนำซ้ำ เรายังต้องไปใช้หนี้ กู้มานะ เสร็จแล้วยังต้องมีเงินหนี้เนี่ยไอ้ไอ้เงินประมาณสี่ล้านล้านเนี่ย ต้องไปใช้หนี้อีก สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ประเทศไทย ทั้งหมดนี้เนี่ย ที่หยิบมาให้เห็นภาพก็คือว่า เราเนี่ยทหารกับประชาชน เรายังคงต้องผนึกกำลังกันเพื่อรักษาอธิปไตย และสำคัญที่สุดก็คือก็ต้องรักษาบ้านเมืองในเชิงของกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีนักเลือกตั้ง นั่งเป็นรัฐบาลและอยู่ในสภา ที่เราบอกเอาไว้ว่า ไม่ได้มีรัฐบาลไม่มีผู้แทนในสภาเหมือนประเทศไม่มีใครดูแลเลย วันนี้ไม่เหมือนไม่มีใครดูแล และผมเลยหยิบข้อมูลอีกชิ้นหนึ่ง เป็นผลสำรวจของนิด้าโพล เขาไปสำรวจเมื่อวันที่สิบเจ็ดสำรวจความคิดเห็นของประชาชน สามสิบสองจุด สามสิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยพอใจผลงานของสส สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หมดหวังกับการแก้ปัญหาประเทศโดยนักการเมือง ห้าสิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ งวดหน้ากูไม่เลือกมึง คือ นี่คือคำตอบในสถานการณ์บ้านเมืองณเวลานี้ที่ผมบอกกับพี่น้องว่า ฝ่ายการเมืองเขามีช่องรอด ก็คือเขาจะยุบสภาสุดท้ายไปเลือกตั้งกันใหม่ ฝ่ายการเมืองก็จะกลับมา เหมือนเดิม พวกเราขณะนี้ เราก็มาลุมมาตุ้มกูเอาอธิปไตยรักษาดินแดนไว้ก่อน จัดการกับการเมืองชั่วร้าย สู้กับไปกับพญามารณเวลานี้แต่พวกนี้ เขามีทางรอดเขามีทางไป เราจะดักทางไหนอ่ะพี่น้อง ไทม์ไลน์ของประเทศไทยพี่น้อง ยี่สิบสองสิงหานี้ ศาลรัฐธรรมนูญ นัดฟังคำพิพากษา ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญศาลอาญายี่สิบสองนี้ฮะคดีหนึ่งหนึ่งสองทักษิณ เอาไง ไม่รู้ จะออกหัวออกก้อย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะชิวๆอยู่นะ ยี่สิบเก้าสิงหา ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีจริยธรรมของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร นี่พวกเราก็ บ่นๆว่าถุงขนมมันหล่นแถวไหนบ้าง ยังไม่แน่ใจ เก้ากันยาหกแปด ศาลแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิจารณาเรื่องของคดีนักโทษชายเทวดาทักษิณชินวัตรไม่ติดคุกแม้แต่รายเดียว ประเด็นสามเงื่อนไขนี้สามไทม์ไลน์นี้สามช่วงจังหวะนี้ เป็นสามช่วงจังหวะเป็นเวลาของสถานการณ์ ของประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไร พี่น้องครับ เราไว้ใจไม่ได้เลย ทั้งหมดนี้ในกระบวนการที่อยู่บนศาล พวกเราบอกแล้วว่า ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป จะออกหัวออกก้อยเราไม่สนแต่เราสนว่าประเทศนี้จะไปต่อโดย ทำให้ประเทศนี้รุ่งเรือง ปลอดภัย และลูกหลานอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ต่อไปได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารบอกกล่าวกัน พี่น้องครับแต่ปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วน มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดนี้ พรรคภูมิใจไทยที่แกเอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เสนอเข้า ให้สภาพิจารณายกเลิก ยกเลิก พวกเราก็บอกไอ้หาเห็นด้วยยกเลิก แต่กูก็งงว่ามึงจะยกเลิกหรือเปล่า มันมีอะไรซ่อนเร้นกันอยู่หรือเปล่าวะ มันก็เลยทำให้ว่า ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเราจริงๆนะพวกเรานี่แก้ปัญหารายวันกับการไอ้จันไรทั้งหลายเนี่ยมันจะทำอะไรกันนะ ปวดหัวไปหมดแล้วกูจะหาเวลาคิดเรื่องบ้านเมืองเมืองจัดการเป็นวางแผนจะชวนพี่น้องมาปฏิรูปประเทศไทยก็ได้อย่างไรเอาอีกแล้ว ยี่สิบเอ็ดนี้เลยต้องจัดงาน เรียกพี่น้องมากินข้าวกินปลากันที่หน้ารัฐสภาครับพี่น้องไปไหม ดังนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เดิมทีผมยังไม่พูดเพราะว่า เขาจะไปแถลงข่าวกันวันพรุ่งนี้แต่เห็นอาจารย์ รัตรัตนาพรพูดแล้วผมก็เลยอาจารย์เอาก่อนแล้วเลยต้องบอกตามแล้ว คนคุมเวทีเขาเอาไม้เรียวลงก็บอกว่าอาจารย์รัตนาพรนำ พี่น้องครับ ปัญหาเฉพาะหน้า เราก็ต้องไปยืนตัวยืนตน แล้วให้เห็นว่าสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยชัดเจนครับพี่น้อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ คือสารตั้งต้นแห่งความวุ่นวายและสารตั้งต้นให้เราจะต้องเสียดินแดนและเสียอธิปไตยและ เมื่อกัมพูชามันไม่เคยเคารพ เอ็ม โอ ยู และไม่เคยปฏิบัติตามเลยข้อมูลชัดเจนทหารบอกหกร้อยกว่าเรื่อง ที่มันก่อเหตุบันทึก ร้องเรียน แล้วก็ประท้วงไป ดังนั้นเองเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ทำตามข้อตกลงมันก็เป็นโมฆะแล้ว แต่ไอ้นักการเมืองฝั่งบ้านเรา มันไม่ทำยกเลิก มันก็มีคำถามที่พวกเราถามว่าแสดงว่า ไอ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสารตั้งต้นแห่งการชอบธรรมในการที่จะโกงสมบัติชาติเนี่ยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้นเองเมื่อเองใส เอาเข้าสภา ฉันก็ไม่ไว้ใจแหละ ก็เลยนัดกันว่า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เจอกันที่หน้ารัฐสภาไปไม่ไปพี่น้อง ไปไม่ไปพี่น้อง ไปไม่ไปพี่น้อง แค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอฮะ ยันอยู่เหรอ ดังนั้นเนี่ยฝากการบ้านไปถึงพี่น้องครับ ข้อมูลนี้แชร์กันไป แล้วกว่าจะไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าให้พี่น้องเตรียมตัว งานนี้มาครั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ยัน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ให้ยกเลิกชัดเจน ประกาศเป็นการปรากฏตัวของประชาชนเจ้าของประเทศตามอธิปไตยของเรา ใช้สิทธิ์ทางตรงไม่ใช่ใช้ผ่านผู้แทนเพราะในสภาใช้การไม่ได้แล้ว วันที่ยี่สิบเอ็ดมาบอกมันว่าไอ้ในสภาถ้าใช้ได้อยู่เองต้องทุกพรรคการเมืองสสทุกคนสวทุกคนต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ทำไมยกเลิกเจอกันดังนั้นต้องมาเยอะๆมาเยอะๆเนี่ยมันจะส่งผล เขาเรียกเป็น after shock ไปที่ ท่านทั้งหลายที่กำลังพิจารณาสามเรื่องสามคดีนี้ เราไม่ได้กดดันนะต้องยืนยันก่อนนะครับ แต่ มาแสดงเจตจำนงว่าประเทศนี้เนี่ย คนไทยเป็นเจ้าของประเทศครับพี่น้องครับขอบคุณครับ